การใช้งานโปรแกรม เอ็น วี ดี เอ กับผม นายสุภกร บุปผา สวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับ โอ้ผมมีเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ชอบในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ และต้องการที่จะใช้ภาษาไทยนะครับ แบบเรียลไทม์กันเลยนะครับ วันนี้ผมมี add-on ดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ add-on ตัวนี้มีชื่อว่า Advanced Translate นะครับ เราสามารถแปลภาษาได้หลายภาษาเลยนะครับ แล้วแปลเป็นภาษาไทยแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับผม ซึ่ง add-on ตัวนี้นะครับ สามารถ download ได้จาก Add-on Store ของ เอ็น วี ดี เอ นั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนการ download นะครับ จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กด เอ็น วี ดี เอ key บวก N ครับผม
N V D A menu.
ครับผมจากนั้นกดลูกศรลงไปหา Tool Sub Menu นะครับ
Preferences submenu, Tools submenu, T.
จากนั้นกดลูกศรขวาหรือ Enter เข้าไปเลยนะครับ
View log, L.
โอเคครับผม จากนั้นกดตัว A หรือว่าเลื่อนไปหา Add-on Store ก็ได้นะครับ ผมจะกด A นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ
Add dash on store dash installed add dash on left paren, all right paren, dialog add dash on updater, install.
Add-on Store ก็จะ ขึ้นมานะครับ จากนั้นกด Shift Tab ไปนะครับ
Search colon, edit alt plus, S, blank.
อันนี้ก็จะเป็นช่องค้นหานะครับว่าเราติดตั้ง add-on อะไรไว้บ้างนะครับ เผื่อจำได้ก็มาค้นหาตรงนี้นะครับ ถ้ามีมันก็จะน่าจะขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่เคยได้ลองใช้เหมือนกัน Shift Tab ไปครับ
Enable slash disable colon, combo box all collapsed.
Enable slash disable ก็คือเปิดหรือปิดนะครับ ตรงนี้นี่เราสามารถกดลูกศรขึ้นลงได้นะครับ เป็น combo box
Enabled.
อันนี้ enable เปิด
Disabled.
disable ปิดนะครับ หรือ
Enable all.
ข้างบนสุด all นะครับ ก็คือทั้งหมดนะครับ กด Shift Tab ไปนะครับ
Channel colon, combo box all collapsed alt plus, N.
Channel นะครับ ก็จะเป็น
Stable.
stable
Beta.
beta
Dev. External. Dev.
dev external
External.
แล้วเวลาขึ้นมานะครับ กดลูกศรขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ
Dev.
dev
Beta.
beta
Stable.
stable
All.
all นี่นะครับ ข้างบนสุดเป็น all นะครับ ก็คือทั้งหมดนะครับ กด Shift Tab ไปนะครับ
Tab control. Installed add dash ons tab selected.
นี่นะครับ เป็นแท็บ Control นะครับ เราสามารถกดลูกศรขวา ลูกศรซ้าย หรือ Control Tab ก็ได้นะครับ กดลูกศรขวาลองดูนะครับ
Updatable add dash ons tab selected.
Updatable Add-on ก็คือใน Add-on ของเราเนี่ย มี Add-on ตัวไหนที่มีเวอร์ชันใหม่อัปเดต เขาจะขึ้นตรงนี้นะครับ กดลูกศรขวาไปครับ
Available add dash ons tab selected.
Available Add-on นะครับ ตรงนี้จะเป็น Add-on ทั้งหมด ในโปรแกรม เอ็น วี ดี เอ ที่มีให้บริการนะครับ
Installed incompatible add dash ons tab selected.
เลื่อนลูกศรขวาไปอีกก็ได้นะครับ ก็จะมี Install Compatibility Add-on ก็คือติดตั้ง Add-on ที่เป็นเวอร์ชันเก่าครับ ที่ไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้ว ถ้าใครสามารถที่จะทำให้ใช้ได้ก็มาติดตั้งตรงนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เนื่องจากว่าทาง เอ็น วี ดี เอ นะครับ เป็นโปรแกรม Open Source นะครับ ใครสามารถดัดแปลงไปใช้อะไรก็ได้นะครับ ในทางที่ตัวเองต้องการนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะปรับปรุงหรือดัดแปลงนะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ครับผมกดลูกศรซ้ายกลับมาดีกว่าครับ โอ้เริ่มจะออกทะเลแล้วนะครับ ทำคนอื่นอยากรู้แล้วก็ทำแล้วก็ทำออกทะเลนะครับ กดลูกศรซ้ายไปนะครับ
Available add dash ons tab selected.
Available add-on นะครับ ตรงนี้นะครับ กดแท็บไปครับ
Channel colon combo box stable collapsed alt plus N.
Channel เลื่อนเป็น all ดีกว่าครับ
All.
หรือจะเป็น stable ก็ได้ แล้วแต่ทุกท่านสะดวกนะครับ
Including compatible add dash ons checkbox not checked alt plus I.
Including compatible add-on ก็คือ อันนี้เป็น add-on ที่เป็นเวอร์ชันเก่าครับ ที่ไม่สามารถที่จะติดตั้งในใน เอ็น วี ดี เอ เวอร์ชันใหม่ๆได้หรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ กดแท็บไปนะครับ
Search colon edit alt plus S blank.
Search ตรงนี้นะครับ ช่อง Search จะมีเอาไว้สำหรับให้เราค้นหานะครับว่าเราจะค้นหา add-on ตัวไหนนะครับ ไม่อยากไปหาให้เสียเวลานะครับ ปรากฏตรงนี้ก็ได้นะครับ กรณีถ้าเรารู้ กดแท็บไปครับ
Available add dash ons colon list alt plus A add dash on updater semicolons.
Available add-on นะครับ ตัวนี้จะมีทุก add-on ที่มีให้บริการนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากด A ไปหา Advanced Translate กันดีกว่านะครับ
Add dash on updater semicolons status colon update available add dash on updater semicolons status colon add dash ons documentation semicolons add dash ons documentation semicolons status colon add dash ons documentation semicolons status colon advanced translator semicolons status
ไม่ใช่นะ ครับ ไม่ใช่ครับ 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 กดไป เรื่อยๆครับ ครับผมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ
Advanced translator semicolons status colon available semicolons available.
นี่นะครับ Advanced Translate นะครับ กดแท็บไปครับ
Description colon edit read only multi-line advanced translator for N V D A is an add-on that facilitates the translation of text in
อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับว่า Add-on ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ
various languages using services such as Google Translate, comma, DeepL, comma, Leap Translate and
นี่ครับก็ จะสามารถที่จะ
Microsoft Translator. Dot.
อ่านได้นะครับว่าเขาสามารถที่จะแปลภาษาได้หลายภาษานะครับ โดยอิงจาก Google แปลภาษาหรือว่า Microsoft Translate ประมาณนี้นะครับ
It offers real-time translation, comma, history and
สามารถ อ่านได้นะครับ
micro various advanced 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 translator for
อ่านได้ทั้งหมดเลยนะครับ เลื่อนลูกศรลงไปอ่านได้เรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะกดแท็บไปนะครับ
Actions button Alt plus C.
Action นะครับ กด Enter เข้าไปเลยนะครับ ตรง Action นี่แหละครับ
Context menu.
Context Menu ก็จะขึ้นมานะครับ เลื่อนลูกศรลงไปครับ
Install I.
Install ตรงนี้แหละครับ
Homepage M.
Home Page ก็คือหน้าหลักของเขานะครับ สามารถไปเยี่ยมชมได้
License L.
License ก็คือข้อตกลงต่างๆนะครับ
Source code C.
Source Code สามารถดู Source Code ได้นะครับ
Community reviews V.
Community Review ก็คือน่าจะเป็นรีวิวจากทางชุมชนของ ทาง เอ็น วี ดี เอ นะครับ
Install I.
Install นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากด Install ลงไปเลยนะครับ
Add dash on store dash available add dash ons left paren all right paren dialog advanced translator actions button alt plus C.
จากนั้นกดแท็บไปครับ
Other details colon edit read only multi-line install from external source button alt plus X close button.
แท็บไป เรื่อยๆเลยนะครับ close เลยนะครับ ผมจะ close หน้านี้ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้ง เอ็น วี ดี เ เอ่อเป็น Advanced Translate ตัวนี้นะครับ
Pressed. Add, add, restart N V D A dialog changes were made to add dash on start. You must restart N V D A for these changes to take effect.
ครับ ผม เมื่อเรากด close มาแล้วนะครับ ถ้าเขาทำติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ จะมีให้ restart เอ็น วี ดี เอ นะครับ เราก็กด restart ไปเลยนะครับ
No button alt plus. Yes button alt plus. Y.
ตอบ yes ไปนะครับ
เอ็น วี ดี เอ กำลังปิด ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ ยินดีต้อนรับ
Loading N V D A dot.
สู่เอ็น
Please wait dot dot dot.
วี ดี เอเอ็น
Desktop list.
วี ดี เอพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ครับผม Add-on Advanced Translate ได้ทำการติดตั้งลงบนเครื่องของทุกท่านอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนวิธีใช้นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอตัวก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ